ไม่มีอะไรติดหูนะ อะไรติดหูครับ ตื่นนี้มาไลฟ์ชิวๆแป๊บๆที่นู่นที่ไทยน่าจะห้าทุ่มเหมือนกันใช่ไหม ไม่นอนกันเหรอ ไม่นอนกันเหรอครับ ไม่นอนด้วย ผมไม่นอนไหม ผมไปนอนตอนนี้ดีไหม What's something we can look for in the new single M V? Oh, okay. I, I already explained it in Thai. Now I'm gonna explain it in English because I wanna say that this song is pretty, pretty cool. Like it's new. It's something new that um that Atlas haven't tried yet. And I think it's gonna be something really, really new, and it's really fun to film. That's what I wanna say. นอนเยอะๆนะครับว่ากำลังตัวใช่แป๊บนึงจะนอนแล้ว แทดไม่หยุดไลฟ์เราไม่นอนงั้นไลฟ์แล้วหลับไปด้วยเลย นอนไปเลย ใครเคยทำนะพี่ออมปะพี่ออมเคยไลฟ์แล้วหลับไปด้วยนี่ มีผมควรทำเหรอ อาจจะ อาจจะจอยก็ได้นะ แต่พรุ่งนี้ก็ตื่นเต้นครับ วันนี้วันนี้ได้ไป วันนี้ก็คือมาถึง มาถึงก็ไป sound check ไป sound check แล้วก็ได้เห็นเวทีแล้วเวทีก็ดีนะครับ เวทีแบบเต้นสบายกว้างโล่งที่นั่งเยอะมาก ก็ตื่นเต้นพรุ่งนี้ว่าจะได้เจอ ชาว ชาวเอลิสพนมเปญน่าจะเฟี้ยว เฟี้ยวเก่ามากแทดครับ อ๋อพรุ่งนี้ตีท้ายครัวออกเหรอ อ๋อใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่หก ลองดูนะครับ บอกเลยว่าตีท้ายครัวสนุก บันเทิงมาก แต่ดีใจมากที่ทุกคนมารวมตัวอยู่ที่บ้านแทนปกติไม่คิดว่าจะมีใครมารวมตัวบ้านแทนเพราะมันไกล มันค่อนข้างไกล นั่นแหละครับ อัปเดตแป๊บๆ ก็รอดูนะครับ เราตีท้ายครัวกับ กับเพลงเป๊ะนะครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวเงาะ คุณพ่อก็มาดูด้วยป้าไม่นอนเนาะป้านอนเถอะ แต่จะนอนละ อาบน้ำเดี๋ยว ชิวๆแป๊บๆ เล่าเรื่องมารู้เหรอ อุ้ยถึงมารู้ว่า เดี๋ยวนี้มารู้มันฉลาดนะครับ มารู้มันเลือกนอนนะ เวลาแบบ เวลาจะ มีเรื่องเล่าหนึ่งคือแบบว่าไป วันนั้นกลับมาจาก ทำงานอะไรเงี้ยแล้วเหนื่อยๆเครียดๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ เอออยากนอนก่อนมารู้สบายๆอะไรเงี้ย แล้วมารู้มันเลือกห้องพอมันวิ่งขึ้นไปบนมันจะไปนั่งรอหน้าห้องว่าวันนี้มันจะนอนกับใครอะไรเงี้ย มันก็ไปนอนพี่ทายนอนห้องพี่ทายอะไรเงี้ยนั่งนั่งรอพี่ทายเรียกให้เข้าห้องผมก็ไม่เข้า ปุ๊บ ก็แบบอ่ะนอยแล้วแทดนอยแล้วแทดอยากนอนก่อนมารู้ เปิดเข้าไปในห้องอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีเหมือนมารู้มันรู้ว่าเรานอย รู้มันเดินมาเขี่ยประตูห้องผมขอนอนด้วยคืนนั้นก็ได้นอนก่อนมารู้เลยครับ ก็เลย happy แล้ว มันรู้มันฉลาดมันรู้มันแสบ มันรู้เชิดไม่ก็อ้อน แทดกินข้าวนะคะตอนนี้แทดนอนไลฟ์แป๊บเดียวเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเหมือนกันต้องเตรียมตัวเหมือนกัน เสียงแหบไม่ได้เสียงแหบนะครับคือพอดีผมผมแพ้ฝุ่น ผมแพ้ฝุ่นตั้งแต่ตอนอยู่ประเทศไทยแล้วแล้วมันก็ดีค่อยๆดีขึ้นครับตอนนี้ก็ดีขึ้นแหละแต่ว่าอาจจะมีแบบเสียงแหบๆนิดนึงแต่ว่าแค่แค่แพ้ฝุ่นนะครับ กินยาแก้แพ้แล้วเดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็นอนพักแล้วครับ พรุ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่า ปีนี้ยังไม่เล่นต่างประเทศเลยก็เลยตื่นเต้น สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวจะพักผ่อนแล้วนะครับ ทุกคนก็ไปนอนได้แล้วนะครับ สงกรานต์เจอกันครับ เจอกันเดี๋ยวรีบกลับไปไทย เดี๋ยวเรามาลุยงานสงกรานต์ด้วยกันนะ บอกเลยว่าจอย yes โอเค เดี๋ยวไว้กลับมาไลฟ์ใหม่นะครับ จะพยายามมาไลฟ์นะ เห็นคนอ่านอยู่ เห็นเห็นทวิตอยู่ว่าอยากให้มาไลฟ์ก็จะพยายามมาไลฟ์นะครับ โอเค บ๊ายบาย Good night ครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย นอนนะครับ See ya.